ครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรแพงทุกท่าน เอฟ ซี ป๋าอำนาจ ลำเพลิน Official มาถึงหน้างานเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง โอ้สุดยอดครับอลังการงานจอ ดำคือมือเลยครับ พี่น้อง อลังการงานสร้างบ่ สุดยอดเลยครับ ไม่มีใครเหมือนแล้วก็ไม่เหมือนใคร ทะเลาะวิวาทปรับหนึ่งล้านบาทแม่ง จังวะ หมดแล้วครับหมดแล้ว ถึงหน้างานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ชึบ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  โอ้ ต้องห่วงเลยครับ บรรยากาศไหม อือ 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 อืออือ อืออืออือ เยี่ยมบ่ล่ะครับเยี่ยมบ่ ถึงแล้วครับ บรรยากาศหลังเวที ค่ำๆครับขณะนี้เวลาห้าโมงครึ่ง โอ้ย ถือบ่ถือครับ สถานที่กว้างใหญ่ไพศาลกับกว้างขวางครับจำได้แล้วพระอาจารย์ เลอศักดิ์หม่องงานหน้าพอดี หม่องนี้แสดงว่า เพิ่นอ้อมสำหรับ ทีมงานเฮาโดยเฉพาะครับ วัดป่าอัมพวันคุณานุสรณ์ ตำบลหนองยายพิมพ์ครับ อำเภอนางรองจังหวัด บุรีรัมย์ ทีมงานอ้อมสังสีกับหัวได้อ้อมครับ โอ้สนามลานหน้านี่หมองนี้ลาน กิจกรรมหมองนี้บ่ต้องห่วงครับกว้างใหญ่ไพศาลจุคนได้ประมาณ เกินหมื่นครับ หนึ่งหมื่นเป็นอย่างหน่อย
หาเรื่องหานี่ไปถือใจตัวใด
ดูนะครับ
เป็นตาเอาเป็นตา
เว้ยพี่น้อง
เอากันหลายเท่าไหร่
กิ้งกือ ไส้เดือน ตกใจหมดเลย ทะเลาะวิวาทปรับหนึ่งล้านบาทค่าหมอลำสามแสนค่าประกันงานเสี่ยง ความเสี่ยงเจ็ดแสนบาท ตรวจปัสสาวะหาสารเสพติด ข้อหนึ่งถึงข้อสามดำเนินคดีตามกฎหมายเออ อย่านะ จันขุมเจ้าอย่านะ ห้ามทะเลาะวิวาทนะ เจอนะ ปรับปรับล้านหนึ่งไหม น่ากลัวไอ้เลีย ครับพี่น้องว่งครับระบบฉากแสงสี เตรียมพร้อมล้านเปอร์เซ็นต์แล้วครับเดี๋ยวได้ยกไฟต่อไฟจำไฟแล้วก็เสียบซีมเสียบหยังกันครับ เตรียมพร้อมล้านเปอร์เซ็นต์ อีกไม่นานเกินรอกะทิ ได้ชมได้เชียร์แล้วครับพี่น้องระบบอาจารย์ดนตรีก็ที่ตั้งกองตั้งยังแล้ว ระบบฉากก็ที่ขึ้นไปแล้ว โอ้ยคือปวดหลังสิเนาะมัน พี่น้อง งามบ่ครับ อีหยังเพิ่นแจกหยัง
เสื้อผ้าครับ
โอ้แจกเสื้อผ้า
ลงทันเสื้อผ้า
โอ้เพิ่น แจกฟรี ห่วย คือดีแท้ พี่น้องครับบัตรการกุศลบัตรละร้อยยี่สิบว่าคุณแม่ ครับผม เป็นบุญ เทศกาลมหากฐินเนาะ อ๋อ
มามาหลาย
อ๋อ คุณแม่มาได้ไสล่ะมาได้ไกลบ่ล่ะ
ตำบลหนองยายพิมพ์คือกัน
อ๋อบ่ไกล ตำบลหนองยายพิมพ์
อันนี้เดี๋ยวก็ไปเรียน
อืมบ่ไกลเห็นบ่
ไกลดอก
เมื่อไหร่ ไม่
วันที่เท่าไหร่ยี่สิบเท่าไหร่เนี่ยที่ป้ายวันนี้
แต่เดือนนี้ใช่ไหม
วันที่ยี่สิบ
เอ เดือนนี้แสดงว่าเทศกาลช่วงนั้นก็จะเป็นช่วง ออกพรรษาแล้วอะไรนะหลังจากเป็นผ้าป่านะ
บ้านก็วัดบ้านญาติฉันหัวฉันก็จ้าง
อ๋อครับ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  โอ้จำได้มาปีที่แล้วเรามาช่วงเดือนไหนนะคุณแม่พฤษภาปีก่อนนู่นใช่ไหม ปีกายไม่ได้มาด้วยเนาะ
เกี่ยวเขาเลย
แมน ตรงนี้มันเป็นลานอะไรเอาสวัสดีครับสวัสดีครับคุณพ่อคุณครับเอฟทรง เอฟ ซี สบายดีครับ
รอ
อืม
สาวก่อน
อืมเดี๋ยวก็มาแล้วครับ
ครับ
แป๊บหนึ่งก็มาแล้วลูกสาว
เพิ่งเห็นเข้ามาเมื่อกี้เนี่ยเออป๋าเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้
ครับผมใช่ครับเพิ่งมาถึงออกจากบ้านมาประมาณบ่ายสอง
ครับ
บ่ายโมงครึ่งนั่นแหละ
ปีนี้ก็จะกว้างกว่าปีก่อน
แม่นครับ
ครับ
ดูลักษณะภูมิประเทศแล้วดีกว่า
ปีก่อนเราจะแคบไปนิด
ปีก่อนดูแคบๆปีนี้ดูโอ้
ปีนี้ตั้งใจเลยให้ให้สมกับ
อ่า
เวทีสาวน้อยเลย
<laughs> โอ้ โอ้เต็มนี่ก็ประมาณโอ้ยเกือบเบื่อเปือนแล้วแม่เอ้ย อ่า โอ้แต่ศรัทธาลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อคงจะหลายแหละเอฟเอฟซี
เยอะเยอะ บัตรแข็งท่านก็ขาย
เออ
แยก
อ๋อครับครับครับอ๋อเจอกันคุณพ่อมื้อตอนเย็น
ครับป๋า
ครับ เบิ่งพี่น้อง เตรียมพร้อมแล้วครับ เดี๋ยวได้ยกจอขึ้นแล้วจำไฟระบบไฟก็ดีมาแล้ว มาฮอดจอดถึงเรียบร้อยแล้วครับน้อง หลังจากที่เฮา พี่น้อง เอฟ ซี เฮาก็มาปูสาดปูเสื้อแล้วครับจับจอง มองหาที่นั่งเอาเครียดดีแต่พี่น้องมึงดู <laughs> ตาย โอ้ยสาดวัดแม่โอ้เพิ่นปูเป็นวงกลม เพิ่นปูเป็นยาวมันที่ขวางเออเข้าใจเฮ็ดเนาะ อีกสักหน่อยก็จะได้ รับชมรับเชียร์แล้วครับแลนด์มาร์คแห่งใหม่เกิดเกิดขึ้นแล้วที่นี่ สาวน้อยเพชรแพงทำการแสดงที่ วัดป่าอัมพวันตำบลหนองยายพิมพ์อำเภอ นางรองจังหวัด แม่ แอบสังเกตแล้วครับเจอน้ำยางเนาะหูแล้ว ว่าแม่นเป็นน้ำสีว่าแม่นเป็นน้ำมันต้องหาระบบ ฉากที่มันบ่กินสีบ่ผมบุ่มเบิ่งแล้วครับสีฟ้าสีน้ำเงินกลายเป็นสีฟ้าแล้วครับเพราะว่าหยังพุ่นนะพี่น้อง แล้วก็ได้ไม่เป็นสีน้ำเงินแบบนี้เด้พวกคุณ ข้างในกลายเป็นสีฟ้าแล้วครับจากนี้ที่วงน้ำเงิน สังเกตมองนี้ว่าค่อยถือไฟ แสดงว่าอยู่หันถือไฟหลายๆครับถือแสงไฟ เราต้องใส่อีหยังเนาะพี่น้องผู้ใดเอฟทรง เอฟ ซี หูจักบ่ว่าต้องใส่ อีหยังในการ เฮ็ดกากเพชรในการเจอกับลำแสงของแสงของไอ้ไฟเคีย ไฟนี่ครับ เฮานี่เป็นจังได เอาพี่น้องอย่าลืมหายแรงเชียร์แรงใจกันครับมื้อแลงสาวน้อยเพชรแพงทำการแสดงอยู่วัด ป่าอัมพวัน ตำบลหนองยายพิมพ์อำเภอเมืองอำเภอ นางรองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ สาวน้อยสตาร์ทที่ณเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา จนถึง สอดแจ้งแล้วครับ เอ้า โอ้แม่พญาครับมันเป็นนางเอกเด้ เอา เอาจะเป็นนางเอกดิ ยังเป็นนางเอกอยู่บ่รุ่นนี้
เอา <laughs> บอละ นี่แน่ข่อยให้ตะพานมีหมองจูอยู่นี่
โอ้ย <laughs> นางเอกแก้มครับ แม่ปูไงครับ <laughs> เอาแม่ปูแดนเซอร์เอาทีมงานคอตูมกำลังเตรียมของเตรียมยังครับ เดี๋ยวสิย่างไปหายายแหลมที่หอทางใดเนาะ ขั้วอยู่ทางใดล่ะ ขั้วอยู่ทางใด อ๋อเห็นละ ดูแล้วครับทีมงานคอตูมกำลังเตรียมของเตรียมอะไร เมื่อนี้นี่เต้นคอตูมสองเต้นบอกใหญ่เลยครับเพราะว่าของหลายชุดหลายแห้งครับชุดอลังการงานสั่ง ทั้งขนทั้งอะไรเพียบพร้อม นี่ทีมงานแดนเซอร์ พูดละเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้วท่านประธานโครงการ เอ๊ะพี่เด็ก พี่น้อง มาฮอดจอดถึงแล้ว เป็นยังล่ะเอ้า อันนั้นบังไฟรีบังไฟเรียนนะยังกินแรงล่ะพอเอ้ย นั่นพอพญาเฮ็ดหยังกิน
ปานเบิ่งกัน
ผักกะแยง
บกกอกน้ำอยู่เออพักเนี่ย
ผักกะแยะหรือผักกะแยง
ผักกระแยงผักกระแยง
ผักกะแยง
มาเสียวกิน
เฮ็ดหยัง
กับปูนครับ
ได้ซีนกินอิหยังคือหลายอย่างแต่
ไว้นี่แล้วบัด
เดี๋ยวไปเลยนี่จะได้กินน้ำบ่ ฮะ
ฮะ
กับข้าวไหมจะได้กินน้ำบ่
กำลังเอาค้างไฟ
บ่
ห่วย กระทั่งก็ไว้แค่นี้แหละครับว่าบ่กินน้ำสิบ่มาหาอีกเด้อ <laughs> เครียดแล้วล่ะ <laughs> เอาเพิ่นคือตัดให้เฮาลงไปติ
มันกินผู้เดียวบ่เบิดดอก
ซีนหยังซีนงัวหรือซีนหมู
กินงัวจะกินได้
เอาครับมาเจอบรรยากาศหลังหลังห้านครับ งัวติเดี๋ยวนี้
บ่กินสิงัวเด่น
กินอยู่
ฮะ
กินอยู่ครับ เอาครับคลิปนี้ไปส่ำนี้เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับเจอกันกับอีพ่อแหลมครับ บรรยากาศหลังห้าน
เอาก้อนอีกแล้วเว้ย